เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม Slam Dunk โอเคนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการอัพตัวละครนะครับ ตัวละครให้เป็น rank S แบบนี้นะครับ50นะครับเลเวล50นะครับ ก็คือนะครับ การอัพตัวละครนะครับ ก็ จะใช้ขวด Energy นะครับในการอัพเลเวลนะครับ เมื่อถึงเลเวล10นะครับ เมื่อถึง10เลเวลนะครับ มันก็จะให้เพื่อนๆนะครับ อัพขั้นจากขั้น อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดผมอัพถึง40นะครับ จะขึ้นเป็น41นะครับ ต้องใช้ เป็นตั๋วนะครับ เป็นตั๋วใบการนะครับ ในการที่จะอัพเป็น rank A rank S นะครับผม โอเคครับ ก็ จะใช้ หาได้จากไหนดีกว่านะครับ หาได้จากไหนผมจะพาไปหานะครับ
Okay.
อย่างนี้ดีกว่าครับอันนี้นะครับก็คือ ผมจะไป rank S นะครับ ผมก็ต้องใช้เป็น บัตรตัวนี้นะครับ ในการอัพผ่านนะครับผม โอเคครับ ต่อมาก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูนะครับว่าเราจะหาพวกไอเทมในการ ไอเทมในการอัพตัวละครได้ยังไงนะครับ ก็เราไปที่ร้านค้านะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะไปร้านค้าทั่วไปนะครับ ซึ่งในทุกๆวันนะครับผมเราก็จะสามารถแลกไอเทมพวกนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบ เราเก็บโทเค็นนะครับ โทเค็นคือรางวัลถ้วยตรงนี้นะครับ เอามาแลกนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเป็นขวด Energy นะครับ ก็ไว้อัพเลเวลนะครับ แล้วก็เป็นบัตร อันนี้เป็นบัตรนะครับ เป็นบัตรในการใช้ในการเลื่อนขั้น rank นะครับ จาก rank D เป็น rank C เป็น rank B อะไรอย่างนี้นะครับ rank A เป็น rank S อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาก็คือไอเทมอันนี้ก็จะเป็นบัตรนะครับ ในการปลดล็อกพรสวรรค์นะครับ ก็พรสวรรค์ก็มีประโยชน์มากนะครับ ก็พรสวรรค์จะเป็นเหมือนคล้ายๆพลังแฝงตัวละครนะครับ ก็จะใช้บัตรนี้ในการอัพนะครับ ในแต่ละพรสวรรค์ก็จะใช้ไม่เท่ากันนะครับ จะใช้บัตรจำนวนไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ยังมีอันนี้นะครับผม ก็คือเป็นบัตรที่ใช้ในการเปิด skill นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะอยู่ร้านพรสวรรค์นี่นะครับ บัตรตรงนี้นะครับ จะใช้ตรงพรสวรรค์กันครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อย่างนี้เราเข้ามาที่พรสวรรค์นะครับผม เดี๋ยวผมหาอันนี้นะครับอันนี้แล้วกัน โอเคครับก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นบัตรอัพพรสวรรค์นะครับส่วนอันที่เป็นรูป ของนักเตะนะครับจะใช้อัพเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนปลดล็อกท่าใหม่นะครับผม จะใช้บัตรที่ เป็นรูปของนักเตะนั้นๆนะครับที่ พาไปดูเมื่อกี้นะฮะ โอเคครับแล้วนอกจากร้านค้านะครับเราก็ยังหาได้นะครับจาก quest นะครับผม ปกติ quest เขาก็จะให้เราอยู่แล้วนะครับ พวกอุปกรณ์อัพนะครับ อุปกรณ์อัพเลเวลนะครับก็มีพวกขวด energy มีบัตรอะไรอย่างนี้นะครับก็ไปทำกันด้วยนะครับอันนี้ก็รับฟรีทุกวันนะครับผม นะฮะก็ในการอัพตัวละครก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็มาที่ศักยภาพนะครับศักยภาพตรงนี้นะครับก็เป็นคล้ายๆ rune นะครับ เป็นระบบที่เพิ่มความสามารถกับตัวละครนั้นนะครับผม ก็ลองเลือกหาครับเลือกหาใส่ได้นะครับเพราะว่า เขาก็จะมีระบบแนะนำด้วยนะครับแนะนำศักยภาพเราก็ เปลี่ยนอันนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้ตัว อย่างตัว ลูคาว่านะครับแล้วกดลูคาว่าเขาก็จะแนะนำนะครับแนะนำศักยภาพให้เรานะครับผม แล้วเราก็มาใส่ได้นะฮะใส่ที่ตรงอุปกรณ์ศักยภาพนะครับผมซึ่งศักยภาพแต่ละอันนะครับก็จะมีเลเวลเหมือนกันนะครับเราสามารถอัปเกรดนะครับโดย เราจะใช้ เหรียญนะครับเป็นวัสดุศักยภาพนะครับเป็นสี ฟ้าๆอย่างนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็หาได้ drop จาก quest ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือใช้เพชรนะครับในการหมุนนะครับ ในการหมุนเราก็จะได้ไอวัสดุศักยภาพนะครับมาอัพ เลเวลของศักยภาพของเรานะครับหรือว่าเป็น rune นั่นแหละครับ โอเคนะครับก็ การอัพ เกรดนะครับ นักเตะผู้เล่น ผู้เล่นนะครับผมก็การอัปเดตผู้เล่นก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็แหล่งที่หาก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อให้ตัวละครเรามีความเก่งขึ้นนะครับ ก็ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอันนี้สำหรับ คนที่ไม่ได้เติมนะครับผมแต่ถ้าเกิดเติมเราก็ต้องไปเลือกดูแพ็คนะครับว่ามีแพ็คไหนที่คุ้มๆมากนะครับ โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือว่าสายฟรีนะครับก็ลองทำกันดูนะครับ ก็จะทำให้ผู้เล่นของเราหรือว่าไอเดียของเราก็เติบโต ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่เท่ากับคนเติมนะครับต่อคลิปนี้ไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ